สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ โอเค วันนี้ นะครับล่าสุดฝนตกลงมาช่วงเช้านะครับสายๆแล้วนะครับ ตอนนี้ตกเยอะมากเลยครับทุกท่าน แมงกาบี้นะครับก็ ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ข้างนอกฝนตกเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างนอกนะครับ ทุกคนครับเห็นไหมครับ โอ้ แต่ว่าฝนตกแบบนี้มันมีข้อดีกับดอกไม้ของผมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าดอกไม้ได้น้ำฝนเมื่อไหร่ดอกไม้จะงามมากๆเลย นะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกเยอะเลยนะทุกท่านนะ ครับเราก็ต้องพกร่มนะครับ ตอนแรกผมจะออกไปลานกระบือเพราะว่าไปซื้อตะปูเพราะว่าตะปูหมด เพราะว่าจะต้องเอามาตอกไม้นะครับ ตอนนี้ยังออกไปไหนไม่ได้เลยทุกคนคือฝนมันตกเยอะครับเนี่ย อันนี้เสาที่ผมหล่อนะครับทุกท่าน ก็ผมแกะแบบออกมาแล้วนะครับ แบบเสานะครับ พอเราหล่อแล้วเราก็จะก่ออิฐ ล้อมห้องนะครับแล้วก็ใส่ดินนะทุกท่าน ดาวเรืองนะฮะ งามก็รอบนี้แหละนะครับเพราะว่าได้น้ำฝนนะครับ เนี่ยทุกคนที่ผมอยากเทพื้นปูนหน้าบ้านเพราะว่า ช่วงหน้าฝนน่ะดินมันจะอ่อนนี่นะครับเห็นรอยเท้าไหม นี่ครับดอกไม้ ชุ่มฉ่ำเลยครับทุกคน น้ำจากฝนถือว่าเป็นน้ำที่ดีมากๆนะครับ โอเคเลยทุกคนนะครับ เช้านี้ฝนตกนะครับ ดอกไม้ โตเร็วนะครับ โอ้เฮ้ยแต่ผมก็สังเกตว่า ดอกดาวเรืองเนี่ย มันบานเร็วนะเนี่ย นะครับ ดอกดาวเรืองก็บานเร็วนะทุกคนนะครับ เพราะว่า ฝนมันตกเยอะครับ เนี่ย นะโอเคเนาะได้เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าร่มดีกว่าครับ ผมไม่อยาก มายืนกลางฝนนานๆนะครับ ผมต้องค่อยๆเดินนะทุกคนรองเท้าแตะมันลื่น โอเค นี่นะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็ดีแล้วทุกคนคือมันก็ร้อนมาตั้งหลายวันแล้วนะ แต่ฝนอันนี้ก็เป็นฝนหลงฤดูแล้วนะครับ ย้อยไม่เมะเลยนะครับ ก็อัปเดตเรื่องการจะทำห้องอะเนาะนะครับ วางร่มก่อน อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตีไม้ใส่นะครับ ตีไม้ที่เลื่อยเอาไว้ใส่นะครับ แล้วก็ ทำเป็นจั่วข้างบนนะครับทุกท่าน อันนี้มีความหนาแน่นนะครับ และนี่ก็คือห้องผมนะครับทุกท่านนะครับ เพราะว่าห้องเก่า คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แต่ว่ามันเป็นโรงรถนะครับ แล้วมันก็ต่ำ นะครับ ก็ห้องนี้นะครับ ผมก็ ก่ออิฐบล็อก2ก้อนนะครับ เพื่อที่จะให้ความสูงของพื้น นะครับ เราเอาดินใส่ นี่นะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น ความสูงของอิฐบล็อกนะครับ เป็นความสูงของอิฐบล็อก ที่เวลาผมก่อออกมาแล้วก็สูงประมาณนี้นะพื้นนะ แล้วเราก็เอาดินใส่ข้างในนะครับ จากนั้นเราก็เทพื้น ข้างบนอีกทีหนึ่ง ตามนี้ครับทุกท่าน ก็ฝนตกมาแบบนี้ดีแล้วครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่ามันก็แล้งเวลาแล้งก็แล้งจริงๆครับ เวลามีฝนอย่างนี้ก็ต้องดีใจนะครับที่แบบว่าฝนได้มาโปรดให้เรา หายร้อนนะครับ กว่าจะได้อยู่ห้องใหม่ก็ต้องใช้เวลานะทุกคนนะเพราะว่า ผมต้องทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะหล่อเสาเพิ่มนะครับ หล่อเสาเพิ่มนะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะทุกคนจะเป็น โล่งๆนะครับ ห้องนี้จะเป็นโล่งๆเพราะว่า ผมจะเอากระท่อมไม้ไผ่ มาวางที่หลังนี้นะครับ เอาไว้นั่งเล่นหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับตรงนี้นะจะไม่ทำห้อง นะครับ เวลาใครไปใครมาก็เข้ามานั่งคุย นั่งอะไรกัน ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมค่อยๆรื้อนะครับ ตรงโน้นนะที่ผมบอกว่าแปลกมันผุแล้ว นะครับแล้วก็ต้องรื้อออก นะครับ จะออกไปข้างนอกก็ยังไม่ได้ออกเลยทุกคนเนี่ยดูครับฝนตกแบบนี้เซ็งเลยนะครับ จะได้ไปซื้อของไหมเนี่ยนะครับ ที่บ้าน FC เป็นยังไงบ้างครับฝนตกเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะตกทั่วไทยหรือเปล่านะครับ เพราะขนาดบ้านผมยังตกเลยนะบ้าน FC ก็น่าจะตกด้วยเหมือนกันละมั้งนะครับ เนี่ยหน้าฝนผมเบื่ออย่างเดียวที่มันแฉะนี่แหละครับทุกท่าน พื้นดินรอบบ้านเนี่ยเวลาที่ฝนไม่ตกอ่ะ มันสวยมันเก็บกวาดดีแต่ถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่เละ ครับเละจริงๆครับ ลานดินหน้าบ้านมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาโดนน้ำมันก็แฉะนะครับ มันก็มีข้อเสียของมันอยู่ ตอนนี้ท้องฟ้าบอกเลยว่าขาวโพลงไปหมดเลย เพราะว่า มันเต็มไปด้วยปริมาณของน้ำฝนนะครับ อันเนี้ยผมก็คงจะตัดสินใจว่าน่าจะไม่ออกไปแล้วแหละ นะครับทุกท่าน โอเคผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่ออกไปแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของข้างนอกแต่คราวนี้ฝนแบบนี้ ไม่ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงเย็น บ่ายๆเย็นๆก่อนว่าฝนจะหยุดให้ไหมถ้าหยุดก็ไปได้ถ้าไม่หยุดก็ไปซื้อวันพรุ่งนี้ นะครับ ตอนแรกเลยก็ว่าจะ หล่อเสาแต่วันนี้ยังหล่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีตะปูตีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตีตะปูนะครับ ตีไม้แผ่น ใส่ก็แล้วกันเป็นตะปูที่เบอร์ไม่ใหญ่มากเพราะว่า ตะปูที่หมดคือตะปู4นะครับทุกท่านFC ครับ ก็บ้านใครฝนตกบ้างนะครับคอมเมนต์มานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในแต่ละพื้นที่ นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ